เคอรี่นะครับ ตัวนี้มาป่วนอีกแล้วนะครับ เป็นเคอรี่ครับขนส่งนะครับก็สามารถเนี่ยเอารถเนี่ย ไปทำงานไปทำเงินได้เลยแล้วก็สามารถที่จะผ่อนไปในตัว และเดี๋ยวผมจะมาบอกนะครับว่ารถรุ่นนี้มันดีอย่างไร มันใช้งานดีอย่างไรแล้วก็มันดีกว่ารุ่นอื่นอย่างไรเดี๋ยวผมจะมาบอกวันนี้ก่อนอื่นก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นิดหนึ่งนะครับ แต่ที่สำคัญฝากกด ติดตามเพจด้วย เพื่อที่ว่าเวลาเรามาไลฟ์สดหรือว่าลงรถสวยๆเนี่ยคุณจะไม่พลาดรถสวยๆจากช่องของเรานะครับเมื่อมีการมาไลฟ์สดเมื่อมีการลงภาพรถสวยๆคุณก็จะไม่พลาดรถสวยๆจากเพจของเราเพราะที่นี่เป็นรถบ้านแท้นะครับรถบ้านแท้ทุกคัน
เนี่ยมันดู
แล้วก็รถสวยรถคุณภาพเกรดดีเกรดพรีเมียมใช่ไหมคิกเกอร์
แบบรถ ครับ
รถสวยไหม
อ๋อไม่เป็นไร
รถสวยไหมครับรถสวยนะน้องคิกเกอร์ confirm ว่ารถสวยอย่างแน่นอนนะครับ
นี่ขับรถดูวีสองรถ
ตอนนี้
อยู่ MABT รถเลยฉันค่ะ
ยินดีต้อนรับครับ
รถนี้
ลูกเพจทุกท่านนะครับ
วุ้ที่เลย
ใครเข้ามาแล้ว ฝากนิดนึงครับกดไลค์กดแชร์ วันนี้อ้าวสวัสดีครับ
โอ้ย
นายหัววัดครับลุงวัดสวัสดีสวัสดีลุงวัด สวัสดีครับวันนี้มาเร็วนิดนึงครับเพราะว่าเดี๋ยวตอนค่ำเนี่ยมีภารกิจนะครับเลยมา1 ทุ่มปกติจะมา2 ทุ่มเวลาเดิมนะครับส่วนวันนี้กรณีพิเศษนะผมก็ไม่แจ้งด้วยพอดีมีสายโทรศัพท์เข้ามานะครับว่า มีภารกิจช่วงหัวค่ำเลยมาเร็วนิดนึงตอนนี้เวลา1 ทุ่ม 2 นาที มาเร็ว1 ชั่วโมง
ตัวมาแล้ว
พรุ่งนี้ครับวันเดิมมาเวลาเดิมครับลุงวัดครับมาเวลาเดิมครับขอบคุณลุงวัดมากๆเลยนะครับ พิกเกอร์ไม่เอาไม่เอา
แม่ก่อน
ไม่เอาไม่เล่นไม่ได้อันนี้เล่นไม่ได้นะครับ สำหรับวันนี้ผมบอกได้เลยว่าราคารถคันนี้ดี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 แน่นอนนะครับ โอเค
เราได้ด้วย
คิกเกอร์ต้องมาช่วยทำงานนะคิกเกอร์อย่าปวดไม่ได้
เราใส่
ใช่ โอเค
หน่อย เช่นค่ะ
นะครับนี่ผู้ช่วยนะครับมาทำงานห้ามมาป่วนนะครับโอเคสวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งยินดีต้อนรับพี่น้องเพื่อนพ้องลุงป้าน้าอาญาติมิตรสายทุกท่านนะครับพี่น้องชาว
รถปิ๊ก โต
Facebook พี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับวันนี้มาพบกับรถเจ้า Isuzu All New 1.9 นะครับเป็นรถหัวเดียวนะครับ
รถที่สุด
คันนี้ครับสีน้ำเงินเป็นรถปี
ๆนี่ ขอโทษครับรถดี
2016 โอเคตากล้องพาชมรอบคันหน่อยครับ
ครับ รถดีครับ
พาชมรอบคันหน่อยครับ
รถดีครับ
รถคันนี้ครับเป็นรถหัวเดียวนะครับแล้วก็เป็นรถ
แต่ว่า
มือเดียวป้ายแดงออกห้าง
จะครับประกบ ได้
มือเดียวป้ายแดงออกห้างนะครับ
ดูสิครับ ส่วน รถด้วยครับแบบนี้
ติ๊กเกอร์ไม่เอาหลบก่อนหลบ กระจังหน้าเนี่ยก็จะเป็น Isuzu อยู่ตรงกลางนะครับ
จำหน้า ตรงกลางตรงนี้
ส่วนนี้ก็จะเป็นพลาสติกสีเทาส่วนไฟหน้าเนี่ยมาใสแบบกิ้งๆมาเลย
นี่ดูเลย
นะครับ
นี่ ว่ามันใส่ไป
คลิกไว้หลบก่อนลูก
ใส่แป๊บนึง
มันใส่ไปมันใสมากเลย
นี่มันไปตายมาได้
มันใสมากส่วนยางนะครับส่วนยางล้อยางเนี่ย
ล้อยาง
ก็ ดอกเนี่ยยังลึกอยู่เลยนะครับยังลึกยังใหม่นี่ยังใช้ได้ เป็นปีเลยนะฮะยังใช้ได้เป็นปี2ปีขับได้สบายเอาไปใช้งานวิ่งเคอรี่วิ่งส่งของวิ่งขนของ
ขับได้
ยังใช้งานได้สบาย
นี่ของเรื่องมัน
นะครับ แล้วก็เป็นรถตอนเดียวสีน้ำเงิน เด่นมากๆนะครับเด่นมากๆมีความโดดเด่นนะครับแล้วรถเนี่ยยังใหม่และที่สำคัญครับเดี๋ยวผมจะไปบอกภายในตัวรถว่ามันมีจุดเด่นอีกจุดหนึ่งนะครับที่อยากจะไม่พลาดเลยเป็นจุดเด่นของรถคันนี้อีกอย่างหนึ่งนะครับ เดี๋ยวตก โอเคเรามาดูภายในตัวรถกัน
นี่ กดดิออกไปเลยดิ นี่ ให้มัน
ภายในตัวรถนะครับ รถคันนี้นะเป็นรถปี 2016 นะครับคันนี้มีระบบนิรภัยนะครับเป็นรถหัวดีมีระบบนิรภัยคือมีถุงลมแอร์แบ็กให้2ลูกคนขับแล้วก็คนนั่งข้างนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ
สำคัญ
แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่ารถคันนี้เนี่ยล้อเลื่อนมาเพียงแค่
เราเลือก
80,000 กิโลเท่านั้นเอง 81,959 กิโลเห็นไหม
สี่ก็
เห็นไหม ไม่เห็นนะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยค่อยถ่ายส่งลงไปให้ แล้วก็มีเครื่องเสียงซีดีนะครับมีเครื่องเสียงซีดีแล้วก็คันนี้ครับเป็นเกียร์ธรรมดาเกียร์กระปุกนะครับ
ธรรมดา
6 เกียร์
ใช่ปะ สวย
เป็นตัว All New ก็จะใส่เกียร์เนี่ยถอยหลังเดินหน้าแบบนี้นะครับ
ใส่เกียร์ โดนหน้า
คิกเกอร์ไม่ป่วนลูก
มันหมวด
ป๊ากำลังอธิบายอยู่
เอาทีไป
ใช่แล้วก็ข้างบนเนี่ยก็ยังมีความใหม่ถุงยังไม่ได้แกะออกเลยนะครับถุงยังไม่ได้แกะออกเลยและเบาะเนี่ยก็เป็นเบาะหนัง นะครับ ก็เป็นเบาะหนัง ก็ถ้าครอบครัวนะครับ
นี่
มีอยู่3คน
เสา
เหมือนผมเนี่ยมี3คนเนี่ยพ่อแม่ลูกอย่างเงี้ยก็สามารถนั่งได้สบาย3คนส่วนด้านหลังเนี่ยก็บรรทุกของเต็มที่ไปเลยนะครับ กว้างภายในรถเนี่ยกว้าง
ไม่เตะเกยไม่เตะเกย
มีความกว้างนะครับแล้วแอร์เนี่ยผมสตาร์ทเครื่องนิดนึง
นี่
ส่วนแอร์เนี่ยก็ เย็นฉ่ำ นะครับเย็น นี่แหละเปิดแป๊บเดียวเปิดมาก็มีความเย็นเลยนะ
ไม่ใช่
แอร์เย็นดีมาก
เย็น
แล้วรถเนี่ย
รถ
ขั
ขับดีมากเลย
บดีมาก ขับเหมือนรถใหม่เลย
ใช่
ขับเหมือนรถใหม่เลยนะ
รถเป็น
ใช่คือนั่งมาเมื่อกี้เหมือนรถใหม่เลย
ใช่เลย ใช่มันสบาย
ขับเหยียบปื๊ดปื๊ดส่วนตรงนี้ก็มีที่ใส่กระบอกน้ำด้วย
ที่ใส่กระบอกน้ำนี่
โอเคปิดนะครับ
ใส่ นี่ขับรถสิบนี้อย่าไปเลยที่คุณ
โอเคเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกัน จุดสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับจุดสำคัญของรถหนึ่งคันนี้ก็คือเครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์เนี่ยต้องมีความสมบูรณ์ เพราะว่าถ้าเครื่องยนต์ไม่ดีเนี่ยมันก็จะนำพารถคันนี้ ไปไหนมาไหนไม่ได้ครับเพราะดังนั้นครับเครื่องยนต์แล้วก็โครงสร้าง
ค่ะ นี่
เป็นสิ่งที่สำคัญมาก
ที่สำคัญ
และเราก็รับประกันการันตีเลยว่ารถของเรานะครับไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำคันนี้ไม่มีชนเลยนะครับไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีตัดต่อไม่มีย้อมแมวไม่มีจมน้ำถูกกฎหมาย 100% รับประกันโครงสร้าง ถ้ารถไปพลิกคว่ำมานะครับ ไปชนหนักมาเรายินดีซื้อคืนเต็มจำนวนเลยนะครับรถคันนี้ครับเป็น รถ Isuzu All New 1.9 นะครับ
แม่
เครื่องยนต์เนี่ย
แม่
มาดูเครื่องยนต์นิดนึง
อยากดู
เครื่องยนต์เนี่ยใหม่มากๆนะครับใหม่แล้วก็มีความสมบูรณ์มากๆอย่างกับรถใหม่ครับมาที่ปั๊มรถบ้านผมบอกเลย
ยาก
คุณจะได้รถมือสอง
อยากดู
เทียบป้ายแดงเลย
อยากดู
มือสองเทียบป้ายแดงเลยนะครับ เพราะว่า รถมือสองนะทุกคนนะครับรถมือสองเนี่ยถ้าดูเป็นดูถูกที่นะครับซื้อยังไงก็คุ้มนะครับซื้อยังไงก็คุ้มเพราะว่า ถ้าเราดูเป็นเนี่ยแต่คุณไม่จำเป็นต้องดูเป็น เราเนี่ยเป็นคนคัดกรองให้อยู่แล้วว่ารถเนี่ย สภาพเป็นแบบไหนเราการันตีเลยนะครับเราการันตีเลยว่ารถของเราได้คุณภาพแน่นอนเพราะว่าเรามีทีมงานที่มีความเชี่ยวชาญยาวนาน20 กว่าปีครับในวงการรถยนต์มือสองนะครับ ผมพูดเสมอครับสโลแกนว่า10ปากว่าไม่เท่าตาเห็นครับ10ตาเห็นก็ไม่เท่ามือคลำ10มือคลำก็ไม่เท่าขับเองขับเองอย่างไรก็ไม่เท่ากับเป็นเจ้าของเองและที่สำคัญครับผมอยากให้ทุกคนเนี่ยได้มาลองขับได้มาลองสัมผัสได้มาลองเทสดูว่า รถมันสวยอย่างที่ผมบอกหรือเปล่านะครับ
ป๊าระวังก่อน
รถเนี่ยมันจะตอบคำถาม ตอบ ภาพที่คุณเห็นได้อย่างดีที่สุดมากกว่าคำพูดของผมก็คือคุณเข้ามาที่โชว์รูมของเราแล้วก็มาลองขับลองเทสดู และในส่วนของ โอเค สรุปวันนี้มาป่วนหรือมาช่วยทำงาน
ช่วยทำนะ
แบบนี้ต้องให้ไปตัดยางต่อแล้วนะ ให้ไปอยู่สวนยางต่อแล้วนะแบบนี้
ไม่ใช่
ไม่ให้เข้าเมืองแล้วให้ไปอยู่สวนยางถ้ามั่วนั่งให้เรียบร้อย นั่งให้เรียบร้อย โอเคไหม โอเค ที่สำคัญครับถ้าเอกสารทุกคนครับลูกค้าไม่เข้าใจหรือว่าจะต้องทำอย่างไรในการขอสินเชื่อไฟแนนซ์ที่จะทำการเช่าซื้อรถนะครับขอการอนุมัติ โทรมาสอบถามได้เลยครับตามเบอร์โทรที่ขึ้นไว้ด้านล่างนะครับว่าอาชีพของคุณเนี่ยทำอาชีพนี้ทำอาชีพข้าราชการทำอาชีพค้าขาย ทำอาชีพเกษตรกร ทำอาชีพผู้รับเหมาก่อสร้าง จะต้องใช้เอกสารอะไรบ้างในการขอยื่นสินเชื่อไฟแนนซ์ จะต้องมีเครดิตประวัติเครดิตอย่างไรบ้างนะครับมีประวัติไม่มีประวัติติดเครดิตหรือไม่จะมีทางออกอย่างไรนะครับผมครับปั๊มรถบ้านครับเป็นที่ปรึกษาให้กับคุณได้โทรเข้ามาได้เลยครับตามเบอร์โทรด้านล่างที่ขึ้นไว้สติ๊กเกอร์ เห็นไหม ตามที่ขึ้นไว้ด้านล่างนะครับ มีคำถามอะไรบ้างเข้ามาบ้างไหมครับเดี๋ยวผมขอไปดูคอมเมนต์นิดนึง เรียกเอาไมค์มา เอาไมค์มา สำหรับวันนี้นะครับ ผมยังไม่ได้เสนอราคานะครับ สำหรับคันนี้นะครับราคาของรถเจ้าคันนี้นะครับเป็น Isuzu All New 1.9 นะครับปี 2016 ราคาเนี่ยเสนออยู่ที่ 300,000 ราคาเสนออยู่ที่ 389,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ มีประวัติเครดิตสินเชื่อนะครับจัดได้เต็มจำนวนเลยนะครับออกรถแบบฟรีดาวน์ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ 300,000 นะครับย้ำครับ 389,000 บาท และสำหรับคนที่ผมแนะนำนิดนึงนะตอนท้ายก่อนที่จะปิดคลิป มีทีมงานผมเพื่อนผมญาติๆผมหลายคนนะครับที่ซื้อรถไปแล้วก็ไปวิ่งทำขนส่งนะครับวิ่งเคอรี่นะครับ ขนส่งส่งของนะครับ นำรถเนี่ยค่อนข้างปีที่จะต่ำนะครับในรถราคาหลัก แสนกว่าบาท 200,000 มันถูกก็จริงนะครับแต่เพื่อเราไปใช้เนี่ยการใช้งานในลักษณะแบบนั้นเนี่ยคือต้องขับทุกวัน ทีนี้รถเนี่ยมันก็มีความสึกหรอถ้ารถไม่สมบูรณ์จริงๆนะ ขับไปซ่อมไปครับเพื่อนผมครับซื้อไปขับไปซ่อมไปขับไปซ่อมไป รายได้เนี่ยแทบจะไม่เหลือ เพียงแต่ท่านขยับราคานิดนึงเป็น 300,000 นิดๆแล้วได้รถปีที่สูงด้วยนะครับ แล้วก็ไปขับแบบสบายๆเลยนี่ก็ปี 2016 คุณขับไปเลยครับ 4-5 ปีรับประกันเลยรถยังใหม่กิ๊กนะครับและคุณไม่ต้องมากังวลหงุดหงิดใจเกี่ยวกับการซ่อมบำรุงรักษานะครับเพราะรถสมบูรณ์มาก ผ่อน 7,000 กับผ่อน 5,000 ต่างกัน 2,000 เอง ใช่ไหมครับ แต่คุณสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพไม่ต้องมาหงุดหงิดใจกังวลนะครับ ต้องเอารถแบบว่าสมบูรณ์นิดนึงและคันนี้ครับ รถสมบูรณ์ ปีก็สูงและราคาเนี่ยก็ย่อมเยาด้วย 300,000 กว่าบาท ถูก ผมว่าถูกยิ่งกว่าถูกได้นะแล้วก็คุ้มค่ายิ่งกว่าคุ้มค่าอีกนะครับคันนี้ครับเหมาะมากๆสำหรับสายอาชีพสายทำเงินจะเอาไปติดตู้ทึบหรือว่าเอาไปติดรั้วนะครับหรือไปติดรั้ววิ่งงาน ขนงานได้หมดครับ แล้วแต่จะเอาไปทำอะไรรถสารพัดประโยชน์จริงๆนะครับ สำหรับวันนี้ครับมีคำถามเข้ามาบ้างไหมแอดมิน วันนี้ผิดเวลานิดนึงนะครับก็ไม่ใช่มาไม่เป็นไรครับ ไลฟ์สดนี้ก็เป็นวิดีโอนะครับก็ทุกคนก็สามารถไปชมย้อนหลังได้ ส่วนวันต่อๆไปนะครับก็จะมาเวลาเดิมนะครับ 2 ทุ่มตรงเจอกันอย่างแน่นอนครับที่เพจปั๊มรถบ้านเซมออโต้คาร์ทุกค่ำคืน 2 ทุ่มมาเจอแต่วันนี้ครับ กรณีพิเศษนิดนึงนะครับ ผิดเวลานิดนึงมากกว่าเวลา1 ชั่วโมงนะครับ หลายคนอาจจะทำภารกิจนะครับทำกับข้าวกินข้าวหรือว่าอาบน้ำเพิ่งจะเสร็จงานมานะครับยังไม่มานั่งรีเล็กจับโทรศัพท์ อะไรนะ ก็สามารถที่จะไปรับชมย้อนหลังได้เดี๋ยวผมจะลงภาพนิ่งให้ดูนะครับว่า ภายนอกภายในเป็นอย่างไรนะครับเมื่อสักครู่ก็ ตากล้องก็พาชมรอบคันให้ดูแล้วนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับพี่น้องชาว Facebook พี่น้องชาว YouTube นะครับแล้วก็ขอบคุณนะครับลุงญาติพี่น้อง ลุงป้าน้าอาเพื่อนพ้องญาติมิตรสายทุกท่านนะครับที่ได้กดไลค์กดแชร์ออกไปนะครับ แล้วก็ถ้า ญาติพี่น้องของท่านครับอยากได้รถนะครับอยากได้รถแล้วก็ ท่านแนะนำมาครับให้เกิดการซื้อขายกับเรานะครับถ้าทุกอย่างจบปิดการขายได้เรามีคอมมิชชั่นให้คันละ 10,000 บาท ยุคนี้ครับเงินทองหายากควรจะมี รายได้อีกสัก1กระเป๋า2กระเป๋า โดยที่ไม่ต้องลงทุนใดๆทั้งสิ้นเป็นอาชีพที่ไม่ต้องลงทุนอะไรเลยครับเพียงแค่ท่านแนะนำนะครับ แนะนำสินค้าให้กับคนที่ท่านรู้จักแค่นี้ก็สามารถสร้างรายได้ให้แล้วนะครับ สำหรับวันนี้ครับ ใช้เวลาพอสมควรแล้วนะครับก็ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ